ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากศูนย์บรรเทาทุกข์สิทธิ์วัดจันทร์ว่าที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีหญิงสูงอายุป่วยมีถุงขนาดใหญ่ยื่นออกมาจากหน้าท้องได้รับความเจ็บปวดไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลอีกทั้งยังอาศัยอยู่ในบ้านที่ผุพังวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือจึงเดินทางไปตรวจสอบพบบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านไม้ยกสูงสภาพทรุดโทรมเอียงไปด้านข้างพื้นกระดานก็ผุพังเวลาเดินต้องค่อยๆเดินเนื่องจากคานที่รองรับหักเกือบหมดแล้วห้องน้ำก็อยู่ห่างจากตัวบ้านหากฝนตกลงมาน้ำก็จะท่วมขังเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่ต่ำกว่าจุดอื่นเวลาเข้าห้องน้ำต้องเดินลุยน้ำไปนางสาวกาหลงโพไซอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวกล่าวว่าตนเคยมีสามีแต่ได้แยกทางกันไปนานแล้วตนจึงอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งอายุมากแล้วส่วนตนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนบางครั้งต้องอาศัยไปช่วยงานบุญตามบ้านหรืองานวัดเพียงเพื่อแลกกับอาหารมาประทังชีวิตเมื่อปีที่ผ่านมาแม่ได้เสียชีวิตลงตนจึงอาศัยอยู่เพียงคนเดียวมีรายได้เพียงเงินผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเท่านั้นซ้ำร้ายตนยังได้ป่วยแต่ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรโดยมีอาการบวมและมีถุงยื่นออกมาจากหน้าท้องคล้ายๆกับฝีเมื่อหลายเดือนก่อนถุงดังกล่าวได้แตกมีน้ำใสๆไหลออกมาโชคดีที่มีเพื่อนบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยหมอได้รักษาและเย็บจากนั้นได้กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ถุงดังกล่าวก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆเวลานอนต้องนอนหงายจะทำงานรับจ้างก็ไม่ได้เพราะมีอาการเจ็บอยู่เรื่อยๆแต่ตนก็ไม่กล้าไปหาหมอเพราะไม่มีเงินอีกทั้งกลัวว่าถุงดังกล่าวจะเป็นเนื้อร้ายประกอบกับสภาพความเป็นอยู่ในขณะนี้ตนได้รับความลำบากมากด้านพระอาจารย์อเจ้าวาดวัดจันทนิมิตรในฐานะประธานศูนย์บรรเทาทุกข์ศิษย์วัดจันทร์กล่าวว่าในกรณีของนางสาวกาหลงศูนย์บรรเทาทุกข์ศิษย์วัดจันทร์จะเข้าไปทำการช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านให้มั่นคงแข็งแรงรวมทั้งดูแลเรื่องค่าน้ำค่าไฟทุกเดือนและนอกจากนั้นยังเตรียมนำตัวนางสาวกาหลงไปให้แพทย์ตรวจรักษาโรคโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดศูนย์บรรเทาทุกข์ศิษย์วัดจันทร์จะพิจารณาช่วยเหลือต่อไปดังนั้นจึงขอบอกบุญมาอย่างท่านผู้ใจบุญที่จะช่วยเหลือนางสาวกาหลงสามารถบริจาคเป็นสิ่งของได้โดยตรงที่วัดจันนิมิตรหรือจะสมทบทุนในการปรับปรุงบ้านและค่ารักษาโดยสามารถบริจาคและสมทบทุนที่บัญชีวัดจันนิมิตรธนาคารกรุงเทพสาขาเทสโก้โลตัสท็อปแลนด์เพชรบูรณ์เลขที่บัญชี เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ หนึ่งสามหกเก้าสอง หนึ่ง หรือจะโทรศัพท์สอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หก แปด สี่ หนึ่ง เพื่อที่จะได้นำไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนต่อไป